สัมภาษณ์ แม่นางศรีสะเกษเนาะค่ะหนึ่งปียังไม่หลุดเนาะค่ะเป็นสูตรคำนวณนะคะกับสิคนละคนกับแม่นางวงในนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเพิ่นกะซื้อนางคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้เป็นแนวทางนะคะจังใดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เนาะค่ะเนาะชอบกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ กะสีพาพ่อแม่พี่น้องต่อสายเนาะค่ะเนาะ โทรสัมภาษณ์เอาเนาะค่ะคลิปนี้ ก็ตามที่ ติดตามเพิ่นมานี่ก็ว่าแม่น บ่หลุดแต่พี่น้องเข้าสู่งวดเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่นางเนาะค่ะ
คอยนี่ละ
จ้า
เออ
สวัสดีค่ะ
จ้าจะพูดก็พูด เออ
จ้า
เออ จ้า
จ้าว่างบ่เนาะค่ะแม่นาง
จ้าว่างอยู่ลูกละ
<laughs> ไปจังได้สูตรอัน สูตรตลอดสูตรบ่หลุดเท่านี่
<laughs> เออกูบ่รู้มันก็บ่รู้ละลูกละ
จับคู่มาไปจ้า
ยังก็ลูกละ
อีแม่จับคู่มาไปค่ะ
เอออีแม่จับแล้ว
โอ้ถึกถึกสู้งวดเลยเนาะของแม่แม่นางแม่อยู่ศรีสะเกษป่ะจ้า
จ้ายังไม่เกิด
โอ้อำเภอ
ลูก ลูกลูกลูกอยู่ไสกัน
อันอยู่อุดรจ้ะแม่
ว่า
มีโอกาสไปทางนั้นสิได้ไปหา
ลูกไปแม่
<laughs>
เออลูกหลาน แต่ว่าแม่แม่ก็เอาเรียกสี่ปีหาปีแล้วเนาะมาตัดเนาะวันนี้แม่ก็เอาสูตรอื่นมาจับคู่กันจังซี่นั่นละ
อืมมีหลายสูตรว่ะจ้า
จ้ามีหลายสูตรอยู่บัดนี้ อีแม่จับแล้วเด้อเด่นเด่นบนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเด่นบนจ้า
จ้า ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
เด่นได้เนี่ยลูกละห้าสี่เก้า
จ้า ห้าสี่เก้า
นี่ละเด่นบัดนี้ล่อง
จ้า
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งจ้ะ
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สามจ้ะ
บัดนี้กั้นไปได้เด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ด หนึ่งเก้าจ้ะ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
นี่ละบัดนี้ของโซ่ไก่เพิ่นจับอันนี้หนีกับลูกหลานให้เพิ่นให้เพิ่นตัดอันนี้หนีละ
แม่มักตัวใดพิเศษค่ะสามตัว
นี่นี่ละลูกหลานแม่มัก ห้าสามเก้านี่แหละ
ห้าสามเก้ามันเด่นในสูตรเลยป่ะจ้ะ
จ้ามันเด่นมันส้นกันเลย
จักสูตรนี่แม่จับมาส้นกันจังได้หาสามเก้า
หลายอยู่ลูกหลานหลายสูตรมันสิเอาเด็กเอาเป็นหยังมาตัดแล้วมันก็สิเหลือซ้ำนี่จังซี่นะ
จ้าบาดนี้สูตรนี่คือเข่าตลอดเข่าสามตัวตรงได้บ่แม่คันเข่าหรือว่ากลับตัวโตด
แม่นแม่นลางเทื่อก็มันก็สิมานำกันอันแม่นสูตรหาหาหาปีสี่ปีแต่เฮาก็จับบ่ได้แต่เฮาบ่เอาสูตรอื่นมาตัดจังซี่นะลูกหลาน
จ้า
เฮาบ่สามารถสิฮู้ว่าหลักใดมันสิเป็นหลักใดจังซี่แหม
จ้า
วันนี้ล่างเด้อลูกหลานเด้อล่างเด้อ
จ้า
คันคันคันผู้ใดสิอัน สิวิ่งนี่วิ่งแปดล่องหก
วิ่งตัวไหนจ้า
วิ่งแปดรองหกล่าง
ค่ะ
บัดนี้เดือนหนึ่งเก้าแปดกับห้าเก้า
เก้าแปด
จ้ะห้าเก้า
กับ ห้าเก้า
จ้ะแต่ว่าแม่แม่ว่าแม่เน้นที่เก้าแปดนี่แหละ
อืม
ล่างเด้
จ้าเน้นเก้าแปดมีสองหางเท่านั้นบ่จ้า
แต่ว่าแต่ว่ามันก็มีตัวร่องอยู่เด้อลูกหลานร่องร่องก็กันไว้อยู่เด้
จ้าตัวใดตัวกันจ้า
ร่องร่องหนึ่งแปดศูนย์แปด
หนึ่งแปดศูนย์แปด
แล้วก็สามแปดร่องแล้วนี่เด้อ
จ้า
กั้นมันอีก สามสองสองสี่เจ็ดแปด กั้นไว้
จ้าอันนี้คือตัวกัน จักสูตรนี่แม่มาร่วมกันเนี่ย
จ้าสามสอง หลายคือสั้นลูกละ
ล่างเนี่ย
จ้า
อ๋อสุเทียสุเทียที่แม่นแม่นแม่ใส่สูตรนี่บ่จ้าหรือว่า
แม่นแม่นแม่ก็ใส่สูตรนี่ละ สูตรอันหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยจังซี่มันก็สิมีสูตรของมันอยู่สูตรมีสูตรละแปดเก้าโต้พุ่นแหละ
จ้า
อันนี้ก็เอามาตัดกันเอาแล้วก็เอาเหรียญดับมาตัดแต่ว่า อืมแม่
มันดับ
แม่บ่ได้เบิ่งว่า ดับบนทุกหลักนี่มันดับตัวใดเด้อบาดนี้
โอ้มันดับตัวใดล่ะแม่
มันสิบ่มาจังเทื่อได้หน่อยได้สามปีกว่าแล้วเด้
ว่า ดับตัวใด
แม่นเดี๋ยว จังว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> สมมุติแม่อยู่
บ่คันได้เฮ็ด ฮะ
สมมุติแม่อยู่ไสเนาะบัดนี้แม่เฮ็ดไว้อยู่
โอ้คือดับนี่เอาอยู่โอ้ยอยากฮู้เลขดับเลยเนาะ
มัน แม่น แม่นมันเอาอยู่ได้อลูกหลานมันได้สามปีแล้วเด้
เออ โอ้สามปีบ่หลุด
ดับบน เออดับบนทุกหลักอะนะ
จ้า
อ้าวอยู่เดือนใดเนาะบัดนี้เนาะ แต่มันดับอยู่อีหลี
เฮาสิบ่ได้ ลงทุนเนาะสิบ่ได้เปลืองเงินเนาะ
แม่นแม่นแม่ว่าเออมันก็น่าลุ้นเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยตัวมันมีหลาย แม่แม่เบิ่งแล้วแม่ลองมาเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งเออมันก็ผ่านอยู่งวดงวดที่แล้ว มันก็ผ่านมันดับหกงวด งวดที่แล้ว
อืม
ดับบนทุกหลักก็คือตัดออกเลยบ่ บ่บ่ต้องเอาเลยจังซี่นะ
ค่ะ ดับเอาอยู่ว่าซั่นดอก
แม่น ทุกหลักเลย
ก็ ก็ดีเลยเนาะเฮาสิบ่ได้ซื้อเนาะมันสิบ่ได้เปลืองงบ
แม่นคันคันคันมีติดเรียกนั้นเฮาเฮาคือบ่เอาเลยจังซี่นะ
อืม
เฮาก็คือตัดออกจังซี่ อ้าวสมมุติมันก็เยอะเป็นไฟมันจะมองได้เนาะบัดนี้ <laughs> หมู่บ้านก็ส่องอันไกลๆบ้านนี่ล่ะเพิ่นมา
คือแม่จะเป็นเซียนสูตรคำนวณเลยเนาะ
จ้า
อืมแต่ว่าเคยหลุดบ่แม่สูตรแม่นี่
บ่สูตรสี่ปีห้าปีบ่หลุดได้หน่อยเพราะว่ามันติดบนติดล่างใช่ปะ แล้วคือแม่ก็จับบ่อันนี่แหละนะจับบ่ บ่ถือจังซี่เพราะว่า ซุ่มวันสี่ปีห้าปีเอามาตัดมันบ่หลุดจักเทื่อเราต้องเอาสูตรอื่นมาตัดจังซี่นะลูก
อืม
มันมีสี่ สี่สูตรมันมีสี่สี่โต้ทั้งบนทั้งล่าง เอามันอยู่เหลี่ยมใดหน่อย จับบนทุกหลัก
แต่ว่าเด่นบนนี่คือห้าสามเก้าเนาะคุณแม่
จ้าจ้า
ค่ะสิเบิกทรัพย์สีวงกลมไว้ให้เนาะค่ะเนาะ
จ้า จับล่างทุกหลัก จับล่างทุกหลัก
ค่ะอันนี้ก็สิเป็นสายของแม่นางศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ โทรมาแต่เช้า
จ้า
<laughs> ใกล้มือแล้วเนาะแม่
จ้า
ค่ะงวดนี้ก็คือ เด่นห้าสามเก้าล่างนี่เก้าแปดคือเด่นเด่นสุดๆเนาะจ้ะ
จ้า
ค่ะ
ไม่บ่เห็นดอกเดี๋ยวแม่สิบอกไหม
จ้าจ้าแต่ว่าสูตรนี้แม่ยังบ่หลุดเนาะจ้าปีนี้
บ่จ้าบ่บ่บ่ได้หลุดแต่ต้นปีก็บ่หลุด
ค่ะ บัดนี้ตัวร่องนี่สามตัวสิมีห้าสี่เก้าเนาะ
จ้า
ห้าสี่เก้านี่คือ ร่องร่องหาสามเก้าเนาะคุณแม่
จ้าจ้าล่องล่องเด่นน่ะลูกหละ
ค่ะ อันนี้คือบนเนาะค่ะ บนมีห้าสามเก้า ห้าสี่เก้า หกห้าหนึ่ง เจ็ดสี่สาม เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดแปดเก้า คือชุดสามตัวเนาะ
จ้าเพิ่นไกเพิ่นตัดเอาเองวันนี้ตัดสองตัวแล้วแล้วแต่
จ้ะ ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นสิตัดเอา
ส่วนล่างนี่วิ่งแปดกับหกล่างมีเก้าแปด ห้าเก้า หนึ่งแปด ศูนย์แปด สามแปด สามสอง สองสี่ เจ็ดแปด ฟันไปที่เก้าแปดเนาะค่ะคุณแม่
จ้า
ค่ะ เอานี่เป็นแนวทางคุณแม่นางเนาะ อ่าคือว่าบ่คันหลุดเนาะจ้ะคุณแม่
บ่จ้า
งวดที่แล้ว
แต่ว่าแม่จะ
ก็เข้าเนาะ
เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดเลขอันไปหายเจ้าเด้อลูกหลานเด้อเลขอันที่ว่าอัน
ดับเอาอยู่บ่
ตัดตัด เออจ้าดับเอาอยู่ตัดออกเลยนั่นเพราะว่ามันได้สามปีแล้วไง
จ้า
มันมีหลักเดียวนึงดอก
ค่ะ
ดับบนแต่ว่าส่วนมากสิดับสิบหน่วยเด้อลูกหลาน
อืม
ส่วนมากมันสิดับสิบหน่วยตามที่แม่ขีดไว้ขีดไว้แต่มันสิบ่ค่อยดับหลักร้อยดอก
ค่ะ
มันสิดับสิบหน่วยเออแม่ว่าจังซี่มันก็ลดต้นทุนคือกันแม่ว่าจังซี่
อืม แต่ว่าแม่ชอบชุดๆนี่คือห้าสามเก้าล่างเก้าแปด
อันนี้ จ้า แม่น
ค่ะเลขงามเนาะจ้ะแม่
แต่ถ้าเรากันสูตรบ่หลุดมันก็บ่บ่นี่ดอกลูกกันสูตรบ่หลุดก็คือ
คือเข่าเนาะ
มันก็มาอยู่ดอก
จ้างวดนี้กับมันมานคือเก่าเนาะค่ะ
จ้าก็คงสิบ่หลุดดอกเพราะว่ามันหลายโตเนาะ
คัน จ้าคันผู้ใดสิโทรหาคุณแม่ คุณแม่แจกสูตรพร้อมบ่จ้า
จ้าจ้าแกบอกเลยแม่บ่หวง
จ้า เบอร์โทรแม่นางกะ เบอร์นี่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับใครที่จะโทรตามสูตรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ห้า แปด เนาะค่ะสำหรับแม่นาง
จ้า
หนึ่งปียังไม่หลุด โอ้ย ถ้าว่างสิพาโอปอไปเรียนสูตรนำเด้อแม่นาง
เออมาเด้อมาเด้อบ่ใกล้กันเติบอยู่แหละ
จ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณแม่นางค่ะที่มีโค้งสุดท้ายป่ะจ้า
จังว่าลูกหลานเดี๋ยวก็เด้อให้แม่เบิ่งก็ได้แม่สิโทรหาดอก
แม่สิให้วันที่เท่าใดจ้า
แต่เป็นมื้ออื่นเอา
มื้ออื่นเนาะ อันนี้คือชุดเต็มยังไม่ฟัน
จ้า
ยังล่อฟันทุ่งหน่อยๆหาง
จ้า <laughs>
<laughs>
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่สิเบิ่งปะสูตรปลาตะเคียนกันมันกับเขาดีคือกันนะ
อืมค่ะ
จ้าจ้าแม่สิเอามาส่งบางเทื่อบางเทื่อกับบ่ายนี่ละหนูให้แม่เฮ็ดเบิ่งก่อน
จ้า
จ้า
โอเคจ้า ขอบคุณคุณแม่จ้า แม่นางศรีสะเกษเนาะค่ะ ก็ชอบกระจัดคัดกระพานพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้ ตามที่เฮ็ดมาเพิ่นก็เข้าตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นสายโชว์แต่ว่าถ้ามีโอกาสไปทั้งศรีสะเกษก็สิได้ ไปตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะสิไปตามให้ เอฟ ซี หั่นละ ก็เพื่อๆจะให้โอปอไปคัดสูตรเรียนสูตรด้วยเนาะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ